เอางี้ไม่ไม่ไม่เอางี้ กิจกรรมแรกแจกห้าหมื่นห้าหมื่นแรก
ครับพี่
เป็นไรครับ
ห้าหมื่นแรก
เล่นกัน
ห้าหมื่นแรก เอาง่ายๆเลย เอาง่ายๆเลย ทุกคนมี การเดาเลขในใจของพี่หนึ่งเลข พี่จะคิดไว้ พี่จะพูดแค่ว่าน้อยกว่าหรือมากกว่า คนมีคำตอบแค่คนละทีเท่านั้น
เราเราเราคนที่ใกล้เคียงที่สุดได้ครับพี่
ตอบ ตอบตอบจนกว่าจะถูก
หนึ่งถึงหมื่น
สามารถไปสามารถไปต่อแถวต่อหลังได้
เอาไม่แต่กี่หลักอะพี่กี่หลักอ่ะ
เออกูบอกเลยกูบอกได้ไงสามหลักสามหลัก
ผมไปเอาข้าวมากินดีกว่าสามหลักคืออะไรพี่
เอาสมมติถ้าผมคนดาวหนึ่งสองสามแล้วเงี้ยแล้วสมมติพี่ไปเก้าเก้าเก้าแปดแปดอย่างเงี้ย
ต่อแถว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 เลยต่อแถว
แถวห้าหมื่นนะห้าหมื่นนะไทยถูกไปห้าหมื่น
ติอติคิดเลขไว้ในใจใช่เปล่า
คิดเลขไว้ในใจ
ไม่เขียนไว้พี่เขียนไว้กันโกงพี่เขียนไว้
กูเขียนไว้เลยอ่ะ
โอเคพี่จัดไป
กูบอกเลขนี้อาตี๋แม่งไม่อยากให้กูแม่งเบิ้ลเลขไป
ไม่ไม่
แดกมั้งเนี่ยกูไทย
ก่อนได้ไหมพี่
อ่ะอะไรนะ
เขาเอาของผมสั่งกล่องซ่อม
เออมึงเอามาเลย
ไม่มันไม่มีตังค์แท็กซี่มันไม่มีตังค์พี่หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าให้มันก็ได้พี่หกหมื่นหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า
ไอ้เหี้ยแพงที่ผาย
ตีผมสั่งกล่องซ่อมมาเลยพี่แสนหนึ่งพี่เก้าหกสี่พี่
หนึ่งศูนย์เก้าเข้าให้ไทยเรียบร้อยหกหมื่นไม่ต้องทำอะไร
ศูนย์ศูนย์เก้านะ
เอาไปแล้วเอาไปแล้วหนึ่งศูนย์
ฝ่ายการตลาด
อ้าวกูจดเลขไปแล้วอ่ะ
โอเค
สามหลักสามหลักมีแค่มากกว่าหรือน้อยกว่าใครตอบถูกคนนั้นได้ไปเลย
โอเค
อ่าพวกคนแรกเริ่ม
เจ็ดแปดเจ็ดมากไปหรือน้อยไปพี่
มากไป
โอเคโอ้โหแถวยาวชิบหาย
อยู่เงินนะพี่อะไรทำเงินได้ก็เอาก่อน
ไอ้เจ๊
หนึ่งพี่ถูกไหมเลขแรกเลขแรกเลยขอเลขแรก
น้อยไป
ไม่กูกูกูตอบผิดเพื่อพวกมึงได้คำตอบเพิ่มไง
ไม่พี่ก็หนึ่งเลขแรกเลขแรกถูกไหมล่ะพี่ถ้าถูกได้อีกสองเลข
มันสามตัว
อ่ะไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมได้ไหมคนอื่นเขารอ
หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่พี่
เปิดตะโกนได้
น้อยไป
ตองเจ็ด
แค่น้อยไป
มากไป
พี่เจ๊
แปดเก้า
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยสองอ่ะดูดิ
ไอ้เจ๊ใหญ่
โบคานะโบคานะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบน้อยไปไป
ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
เฮ้ย
ต้องตอบพอดีเป๊ะ
น้อยไป
ใช่
ห้าร้อยห้าสิบห้าไอ้เหี้ย
ไอเนี่ย
อยู่ประมาณหกร้อยอ่ะ
ก็บอก
เจ็ดมึงต่อยหย่อยหรือหย่อยต่อยเจ็ด
ต่อมึง
ไอ้เหี้ย
แปด
เลขอะไรนะครับยาว
แปด
ไอ้เหี้ยถ้ามึงตอบถูกมึงก็ซื้อหวยถูกไอ้สัตว์
ต่อแถวเลยไอ้เหี้ย
แปดแปดแปดเนี่ย
เจ็ดสองศูนย์มากไป
โอ้อย่าแซงไอเด็กขี้อ่ะ
มึงฟังด้วยดิ
เฮ้ยเจ๊ดูดิเจ๊ดิเจ๊
อะไร
เฮ้ย
หย่อยต่อกูหย่อยต่อกู
อะไรอะไรพี่ตีอะไร
น้อยไป
เอ้ยเจ๊เจ๊
ลุงทอนตอบเท่าไหร่ลุงทอนตอบเท่าไหร่
กูมาก่อนมึงไง
เขาไม่บอกเขาไม่บอก
อะไรอะไร
อะไรอะไรกูมาก่อนมึงกูมาก่อนมึง
บอกให้ถ้าบอกนี่เสียเสีย
เจ๊แซงเจ๊แซง
เสีย
กูมาก่อนมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่
รู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยไปรู้ละ
น้อยไปน้อยไปน้อยไป
โอ้โอเค
พ่อเหลี่ยมเลย
ไปต่อเท่าไหร่ไป
ศูนย์
เจ็ดแปดร้อยไอ้โฟมึงอย่าแซงดิ
เจ๊แซงดิไม่เอาตอนหลังอ่ะ
ทำไมเนี่ย
เออไอ้เหี้ย
ไอ้โฟก
ใช่
การดิโฟก
มากไปไปเนิร์ดไป
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ
ไป
เขา
อะไร
อะไร
อะไรเลย
ไปไหนวะน่ะหลุดไปไหนวะน่ะ
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดน้อยไปกูก็เพิ่งบอกไปอยู่
ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟังคนข้างหน้าเลย
ฮะ
อ่ะดูดิมีคนเหม่อเล่นโทรศัพท์แล้วหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมากไป
ข้างหลังแถวตัน
ใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะเหลือไม่กี่เลขแล้วนะ
เลขหนึ่งศูนย์หกเก้าครับ
อุ้ย
มีเศษอีกหกสิบไหม
เฮ้ยถูกแล้วเหรอ
น้อยไปไอ้เหี้ย
ใกล้แล้วเฮ้ยอย่าใกล้ใกล้ไล่ไปเลยเนี่ย
หกหกเก้าหก
หนึ่งศูนย์หกเก้าน้อยไป แต่เขาบอกว่ามีมีแค่สามหลัก
หกเก้าหก
มากไป
พี่ตีมีแค่สามหลักนะหนึ่งศูนย์หกเก้ามันน้อยไปยังไงวะพี่
มันมีสาม
อะไรหนึ่งศูนย์เก้ากูบอกว่ามากไปอย่ามันหลอนดิ
ที่บอกน้อยไป
น้อยไป
กูบอก
ด้วยคนตอบ
อย่าอย่ารับกันครับพี่พี่อย่ารับกันครับ
อากาศอากาศว่าอะไรนะ
หกเก้าห้าครับพี่หกเก้าห้าครับพี่
หกเก้าห้ามากไปตอนแถวมึงอ่ะ
หกแปดเจ็ด
เฮ้ยไอ้เวทมึงมากับดวงจริงๆมากไปต่อแถวไปมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ตะโกนด้วยดิวะข้างหน้า
หกเก้าแปดพี่หกเก้าแปด
ตะโกนด้วยตะโกนด้วย
แปดเจ็ด
มากไป
หกแปดหกพี่ตีคือคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ยเชี่ย
ไปไปต่อ
คนลุก
เสียเวลา
ไปต่อไปไปต่อไป
โอ้โห
หกเจ็ดแปดพี่
มีคนตอบไปแล้วไอ้เจ๊ไอ้โง่
ก็ก็เพิ่งตอบไป
น้อยไปไอ้หยอย
หกแปดสอง
น้อยไปไปมีคนตอบไปแล้วด้วย
มันน้อย
มีคนตอบไปแล้วด้วย
มีคนตอบไปแล้วไอ้ไอ้หยอย
หกแปดแปดหก
เจ๊
แปดหกแปดหกหกหกเก้าสามหกเก้าสาม
อุ้ยทุกคนตอนนี้มีคนเฉียดไปเฉียดมา อยู่ประมาณสามคน มากไปเจ๊ไปตอนหลัง
โอ้แล้วพูดทำเพื่ออะไรอ่ะ
เจ๊ตอบไรเจ๊ตอบไร
หกแปดเก้า
ไอ้ที่ลืมเลขตัวเองตอบเมื่อกี้เลย
หกสี่สอง
ร้อยไป
เฮียโชคมึงโง่จังไว้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้ตอบเลขอะไรวะ
หกหกเก้า
เมื่อกี้ตอบเลขอะไรนะ เมื่อกี้ตอบเลขอะไรนะ
มันเฉียงกันอยู่เดี๋ยวโชคมึงควรจะวนเลขเดิมอีก
แม่งแม่งฉีกฉีกไปโอ้โหเหี้ย
เก้าเหรอ
ไอ้กลัวไม่ไม่เล่นแล้วใช่ป่ะ
เมื่อกี้ตอบเลขอะไรนะ
ไป
หกแปดสี่
โอ้ย
กูถูกกูถูก
ไอ้ไป
ดูเลย
เมื่อกี้หกแปดอะไรนะ
ไอ้เหี้ยมึงอีกแล้วนะมากไป
เมื่อกี้หกแปดอะไรวะเฮ้ยหกแปดสี่หกแปดศูนย์หกแปด
สาม
เหี้ยเนิร์กยา
หกแปดสอง
และ
ถูกเพราะหกแปดสองมีคนตอบไปแล้ว
น้อยไป
นะครับ
เห็นป่ะหกแปดสองมีคนตอบแล้วไอ้เหี้ยเนิร์กไอ้ไงมึงแอบใช่ไหม
เออหกแปดสาม
เท่าไหร่อะพี่
เลขอะไรเลขอะไร
เก้าแปด
แปดแปดสามเก้าพี่แปดสามเก้า
เลขอะไรนะ
ได้ได้
เก้าพี่เก้าพี่
บี
ต้องรักหกเก้าแปด
ไปอย่าล้ำอย่าล้ำให้พี่ตีโอนจะได้เล่นเกมอื่นต่อจะได้เล่นเกมอื่นต่อ
หกเก้าแปดนะ
ไอ้ให้พี่เก้าแปด
เก้าหกสี่ครับ
ไปไปห้าหมื่นห้าหมื่น
หกห้าศูนย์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 เหลือเจ็ดพันแล้ว
เกมต่อไปแสนหนึ่ง
แปดเก้า
เฮ้ย
เฮ้ยต่อคิวก่อนเลย
คิวต่อคิวต่อคิว
ต่อคิวเลยต่อคิวเลย
ต่อเลย
เกมเกมแสนหนึ่งไม่ต้องต่อคิว
ต่อคิวต่อคิว
เฮ้ยไม่ต้องต่อคิว
ต่อคิว
ต่อคิวไม่ต้องต่อคิว
ไม่ต้องต่อคิว แต่ยืนวงกลม
อ่ะแล้วพี่ตีเดินถามทีละคนเลยเออง่ายไอ้เหี้ยไม่ต้องเดินด้วย
ตั้งวงอ่ะ
ตั้งวงดิเป็นวงกลมเป็นวงกลมเป็นวงกลมไอ้เหี้ย
ยืนวงกลมยืนวงกลมยืนวงกลม
เอ้ย โอ้พี่บอลตัดวงคนเล็กอะ
ไอ้ที่อยู่กับไอ้โชว์ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยแม่ง
เข้ามาดีเข้ามาดีเข้ามาดีเนอะ
ดีดีดีน้อง
เลขหมด
เลขหมดเลยอ่ะ
ใครโดนเลขนั้น เท่ากับออก
อ๋อพี่อ๋อนับนับได้อย่างนี้เหรอพี่
อ่า
วนซ้ายวนขวาพี่ครับ
เอางี้เอางี้เอาเกมง่ายก่อนแสนหนึ่งแสนหนึ่งเกมง่ายเลย เกมง่าย
ไอ้โชว์แม่งแบบตัดเกมจัดอ่ะ
มีคน สอง สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบแปดเลขสิบแปดเลขนะ ใครนับเลขซ้ำกันออก
โอ้โห
ใครเลขสุดท้ายออก
อ๋อ
โอเคนะ
กีฬากีฬากีฬา
ก็ต้องแย่งกันนับ
สิบแปดสิบแปดใครโดนสิบแปดออก
พี่แล้วถ้า
พี่ติต้องให้สัญญาณกันนะ
ถ้าเกิดว่าผมเลขสองแต่ผมไปสามไปสี่อย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่ได้ต้องมีคนสองหนึ่งสองสาม
แต่มันก็ฟาวออกเหมือนกันหยอย
ไล่ ใช่
โอเค
อ่ะ
เริ่มจากไหนพี่
ถ้าพร้อมแล้วสิบแปดไม่ทางไหนก็ได้มันไม่เกี่ยวอ่ะพี่โนออกทำไมอ่ะพี่โนยืนมาแล้วพี่โนต้องยืนดินับสิบแปดไปแล้วพี่โนมา
ต้องพูดอะ
มา มามามาสิบแปดนะใครเลขสุดท้ายออกนะ
พร้อมกันปฏิบัติ
ไอ้ไอ้สมนับหนึ่งสองสามพอไอ้
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สอง
สาม
ไม่ไม่ไม่หนึ่งปีกี่คนไหนเฮีย
อ้าวแล้วจะรู้ได้ไงพี่ตีเนี่ย
ยกมือยกมือ
ยกมือค้างก่อนพี่
นับแล้ว
ยกมือพูด
ไอ้เวทมาดิเวทมาดิเวทมาดิ
ไม่ได้ไม่ได้
พี่ผมหิวข้าวอ่ะ
แทนพี่แทนพี่
อยู่ข้าวก็ไปกินข้าว
คนแรกแต่ยกมือคนแรกนะ
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน
เอางี้เอางี้ไอ้สมนับปล่อยเลยเป
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สอง
สามสาม
อ่าไปสามสองคนเมื่อกี้
ไอ้โฟ
รู้ตัวเองรู้ตัวเอง
ไอ้กระดาษเหรอไอ้โฟไอ้สวเหรอ
จะรีบ
แม่
ไอ้สมน้ำ
หลอมหลอมไอ้ม่วงหลอมหลอม
ใหม่ไหมพี่เนี่ย
เหลือเท่าไหร่
หลอมหลอมไม่ใหญ่หลอม
จริง
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
กล่องซ่อมหน่อยครับ
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
กล่องซ่อมครับกล่องซ่อมครับ
กล่องซ่อมไอ้ไทยรับ
พี่ไทยพี่ไทยกล่องซ่อมมาพี่พี่ไทยพี่
ออกออกไปสองคนจากสิบแปดเหลือเท่าไหร่วะสิบหกอ่ะสมนับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สาม
ตะโกนด้วย
ไม่ได้ยินผม
เอาใครไม่ไม่ได้ตะโกนผมไม่ได้ยินสอง
ไม่ได้โกนได้ไหมไม่ได้โกน
ไม่ได้ยินสอง
สองอ่ะ
กล้วยกล้วยกล้วย
เจสฟาว
ไอ้เหี้ยเจสเนียนมึงจะเนียนอะไรกูอยากแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ย
เจ๊เจ๊
ไม่ได้เอา
อ้าว
หิวหิวข้าวหิวข้าวมีไว้ซี
ออกไอ้เหี้ย
ออกไปไปออกไปเลยมึงไงไอ้เหี้ยไป
ไปเลยไปเลยเหลือสิบห้าคนสิบห้าเลขสุดท้ายใครเลขสิบห้าออก
ไอ้ไว้ก๊อตเหรอ
เจ๊เขา
ไอ้สมนับ
พูดเลขอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้เวทเหรอ
อะไรนะ
ไอ้สมนับ
นับนับพี่
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่งครับ
สอง
สาม
สี่
สี่
อ่าไปโชคไปโฟไป
ไม่ต้องอยู่
หมูกุ้ง
โอ้ย
หมูกรอบหมูกรอบ
นะพร้อมกันนะ
เก้าสี่เลยเฮ้ยเคทอง
แปดสิบสิบสอง
เป็นเหี้ยแล้ว
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสองเลขใครเลขสิบสองออก
พร้อมกันหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
หกเจ็ดแปด
เก้า
ไอ้เหี้ยใจต้องเด้งไว้
หย่อย
หย่อยไอ้เหี้ย
ผมสี่
หย่อยแปด
มึงแปด
ทำไมหย่อย
ผมเป็นคนพูดสี่พี่
เหลี่ยมละหนึ่งเหลี่ยมละหนึ่ง
ไปเลยไปเลย
ผมเป็นคนพูดสี่พี่
เอาไปไม่หย่อยว่ะ
หย่อยเอาไปพี่หย่อยพูด
เอ้าอะไรกูพูดสี่กูพูดสี่
แล้วใครพูดแปดเมื่อกี้
ใครพูดแปด
วะ
มีผมมีผมกับพี่เอ็นดูผมกับพี่เอ็นดู
มึงมาชี้กูอีกเก็บมึงสั่ง
อันนี้
อาตี๋อาตี๋ลุงเนี่ย
น้าไปเลยครับน้า
ดีครับเดี๋ยวมาหน่อยมาหน่อย
ไปไปชีสชีสชีส
มา
มันไม่ติดมาชีสไอ้เนิร์ดเข้ามา
ไปกรรมการให้หน่อย
เนิร์กเข้ามาดิเนิร์ก
ไอ้สองเป็นกรรมการให้หน่อย
เหลือกี่คน
พี่อมพี่อม
เล่นได้ไหมนี่
ขอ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 เบอร์พี่พันธ์หน่อยดิพี่
เก้าคนเก้าคน
เก้าคนเก้าคนนะ
ครับ
พร้อมนะพร้อมนะหนึ่งสอง
หกแปด
หนึ่งสอง
ลอยตาย
ไปแล้วหนึ่งไปก่อนแล้วหนึ่งไปก่อนแล้วสองคนปะ
ไปไปหนึ่ง
หนึ่งไป
ไปเฮีย
เข้ามาเข้ามา
กี่คนเหลือกี่คน
เด็กมารีบอ่ะ
เอาพี่ตีออกไปแล้ว
เจ็ดคนเลขเจ็ดออกนะเลขเจ็ดออก
จริงจริงอันนี้จริง
พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
อ้าว
ไอ้วงก็รับยา
ใจร้อนวันวัด
ห้าคนห้าคนนับนะพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
พี่พี่ตี
สอง
สาม
พี่ตีอยู่ไหนพี่
ลำลำ
ใหญ่ใหญ่
นับสี่นะ
ครับโอนโอนค่าสบู่
สองสาม
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
ออกไปหนึ่งหนึ่งหย่อยหย่อยหย่อยกลับไม่จะม่วงออกไปเลย
หย่อยอ่ะหย่อยอ่ะ
ม่วงออกไปเลยหนึ่งไอ้เหี้ย
กูไม่ได้พูดกูยังไม่ได้พูดสักคำ
เอาเหลือกี่คน
หย่อยกับเจ๊หย่อยกับเจ๊หย่อยกับเจ๊
กับเจ๊
อะไรอย่างงี้จะวัดยังไงพี่
อย่างงี้จะวัดยังไงอ่ะพี่
ไอ้เหี้ยสองคน
เออสองคนจะวัดยังไงอ่ะ
มึงหนึ่งหนึ่งไม้กูป่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยขยะมาดิเหี้ย
มึงไม่ได้ยินเสียงเลย
พี่
พี่สมให้ไหมพี่สมให้ไหม
พี่สมให้ไหม
หนึ่งไม้พี่สม
หนึ่งไม้มา
เอาดิเอาดิเอาดิล้อมเลยล้อมเลยล้อมเลยต่อยดิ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 
หมดหมอ
ถอยถอยถอย
หมอหมอแล้วก่อน
หมอรอแป๊บรอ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 แป๊บครับหมอหมอหมอรอแป๊บรอแป๊บครับหมอ
ไปหมอจะไปไหน
บอลครับโอนค่าสบู่โอนค่าสบู่ให้หน่อยหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าสองหมื่นสี่
ใครแพ้โคตรอายใครแพ้โคตรอาย
หมดใช่ไหมครับ
บุญคนได้ไง
มึงคนอ่ะเฮ้ยเอาใหม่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 
หัวขาวจริงขาวไทยมียูกับวูฟค่ะสองคนอะ บูฟหัวขาว
เอ้ยก็ตึงเอ้ยเอ้ย
เย้โคตรแข็งโคตรแข็ง
แข็งแข็งกันเจ๊เจ๊เจ๊
โคตรแข็งโคตรแข็ง
เจ๊ เอ้ยเอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ
ยังไง
ได้เหี้ยเจ๊ได้ มึงเอาสุดไม่เอาตรงกูนะได้เหี้ยเจ๊ได้
แสนหนึ่งแสนหนึ่งไม่ยอมวันรอแสนหนึ่งอ่ะ
เอาครับโอนค่าสบู่
แสนหนึ่งแสนหนึ่งคุ้มอ่ะคุ้มอ่ะ
เจ๊ ตึงเกินนี่ขนาดมันไม่ค่อยเล่นเนี่ย
เออขนาดมันก็เล่นไม้แล้วเนี่ยขนาดมันก็เล่นไม้แล้วเนี่ย
มันจะมาอะไรกับรุ่นใหญ่รุ่นโตวะไอ้เหี้ยกูถามจริงเหอะ
เฮ้ยใจเย็นพี่พวกเดียวกันพี่พี่พี่
กูเข้ามันยังเอากูอ่ะกูไม่ใจเย็นละไอ้เหี้ย
เจมพี่พี่โมสตาร์บอยใจเย็นพี่
ไอ้ทักกะ
โคตรของจริงอ่ะ
เวลาผมจะหมดแล้ว
เซอร์วิสพี่ปิดเซอร์วิส
รอแล้ว
พี่โมสตาร์บอยโหดจริงพี่พี่โมสตาร์บอยโหดจริงพี่
ไม่ทากาศก็สตาร์บอยไม่ใช่หรอ
อ่าอ่าอ่าหาพูดอีกแล้ว ไม่รู้จักโมสตาร์บอยแล้วไง
ส่งพี่พวงได้จัดอ่ะ
คนอื่นสตาร์บอยเจแฟงลักกี้อ่ะ
เอาต่างกันไงวะน่ะ